วินัยและโทษทางวินัย วินัยและโทษทางวินัย 1. การติดบัตรประจำตัวพนักงาน ให้พนักงานทุกคนติดบัตรประจำตัวพนักงานทุกครั้งที่ปฏิบัติงานในโรงงาน 2. ระเบียบการแต่งกาย เพื่อให้การแต่งกายของพนักงานเป็นไปอย่างมีระเบียบและเหมาะสม จึงกำหนดระเบียบการแต่งกายในเขตโรงงานดังนี้ 1. สวมรองเท้าหุ้มส้น 2. แต่งชุดฟอร์มที่บริษัทกำหนด 3. สวมเครื่องป้องกันอันตรายส่วนบุคคลขณะปฏิบัติงาน วินัยสถานร้ายแรง แบ่งเป็น 14 ข้อ ข้อ 1 ถึงข้อ 5 1. ทุจริตต่อหน้าที่หรือกระทำความผิดอาญาโดยเจตนาต่อบริษัท 2. จงใจทำให้บริษัทได้รับความเสียหาย 3. ประมาทเลินเล่อจนเป็นเหตุให้บริษัทได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรง 4. ฝ่าฝืนข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน และบริษัทได้เตือนเป็นหนังสือแล้ว เว้นแต่กรณีร้ายแรง บริษัทไม่จำเป็นต้องตักเตือน 5. ละทิ้งหน้าที่เป็นเวลา 3 วันติดต่อกัน ไม่ว่าจะมีวันหยุดคั่นหรือไม่ก็ตาม โดยไม่มีเหตุผลอันสมควร ข้อ 6 ถึงข้อ 9 6. บันทึกเวลามาทำงานหรือเวลาเลิกงานแทนกัน และขูด ลบ ขีดฆ่า แก้ไขเพิ่มเติม หรือทำลายการบันทึกเวลาการมาทำงานของตนเองหรือผู้อื่น 7. ปลอมแปลงแก้ไขเอกสารหรือเสนอรายงานข้อมูลหลักฐานต่างๆ อันเป็นเท็จ โดยจงใจเจตนาทุจริตต่อบริษัท 8. ทำงานให้นายจ้างอื่นๆ ในช่วงเวลาทำงานและนอกเวลาทำงานของบริษัท อันเป็นเหตุก่อให้เกิดความเสียหายแก่บริษัท 9. ลักทรัพย์สินของบริษัทหรือของผู้อื่น ข้อ 10 ถึงข้อ 14 10. แสวงหาผลประโยชน์ที่มิได้สำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยอาศัยหน้าที่การงานที่ทำกับบริษัท 11. ทะเลาะวิวาทและทำร้ายร่างกายหรือทำลายทรัพย์สินซึ่งกันและกัน 12. เล่นการพนันหรือสนับสนุนให้มีการเล่นการพนัน 13. ดื่มสิ่งมึนเมาหรือสิ่งเสพติดทุกชนิด ทั้งในบริษัท สถานที่ทำงาน 14. ได้รับโทษจำคุกตามคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก เว้นแต่โทษที่ทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษ ลำดับโทษ 1. ตักเตือนด้วยวาจา 2. ตักเตือนเป็นตัวหนังสือ 3. พักงานโดยไม่จ่ายค่าแรง 4. งดขึ้นเงินค่าจ้างเงินเดือน 5. เลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าแรง